มีงานทำคือกันมันก็เว้าคือกัน
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ เสาร์วันจันทร์ครับเมื่อนี้เสาร์วันจันทร์ที่ อ่า
สิบเก้า
สิบเก้าอยู่บ่ฮึ
สิบแปด
นี่
สิบแปดมื้อนี้สิบ
ลงมือลงเว้นเด้สิบแปดมือว่านสิบเจ็ดเออ อ่าแม่บ้านกับผ้าแอดวิไลสับสนนะครับ อ่ะครับภาพบรรยากาศนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นะครับ ตื่นขึ้นมาว่าจะไปกรีดยางกับแม่บ้านฝนกระนำลงมา ก็บ่ถือว่าหนักนะครับตกพ่อเปียกพ่อรำคาญ อ่าเดี๋ยวลิ้นเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวหนักนะครับพ่อรำคาญนะครับก็บ่ถือว่าหนัก นะครับตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ครับเสาร์นี้เป็นเสาร์วันจันทร์ที่สิบแปด เดือนสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ รัฐบาลประกาศผลไปได้สองวันนะครับแนวทาง รางวัลนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็คือ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า ล่างหกสามนะครับ อืม กับ ถือว่ารางวัล ที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวนะครับ เอฟ ซี หกจะเป็นหลักสิบ หลักหมื่นกับหลักแสน ก็คือเก้าทั้งสองตัว นะครับ ถ้าเฮาสังเกตนะครับ เอฟ ซี เลขจะมาเป็นชุดนี่ สาม สี่ งวดติดแล้ว นะครับใน เอฟ ซี จับตานะครับ ที่แอดวิไลเคยบอกนะครับงวดนี้ก็คือกันนะครับเก่ามาหลักหมื่น กับหลักแสนมาเป็นชุดนะครับอืม เป็นสถิติเลขจะมาเป็นกลุ่มเกาะกลุ่มกันมานะครับ สรุปแล้วกันแนวทางแต่ละงวดนะครับที่เฮา ที่แอดวิไลได้โน้ตสถิติไว้นะครับงวดนี้คือกันนะครับ หก แปด หก ห้า นะครับหกนี่จะอยู่ หลักสิบบน แล้วก็มาอยู่หลักสิบล่างอีกนะครับ หกบนหกล่างเอาง่ายๆนะครับสำหรับหลักสิบ อ่ะนั่นเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เข้ากับวิเคราะห์ สถานการณ์ไป นะครับเขาก็ต้องเบิ่งแบบวิเคราะห์ไปนํนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทาง อาเช้านี่นะครับได้มาแล้ว นะครับก็คือเจสวนยาง คือแอดวิไลบอกนะครับสำนักใดมาเร็วก็คือปล่อยเร็ว นะครับ อ่ะเจสวนยางนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมาคือ วิ่งหกกับศูนย์ แนวทางเป็นบนล่างนะครับเจ้สวนยางนี่จะมีเฉพาะ หกสามไม่มีหกสี่ แล้วก็ชุดบนแตกหกห้า ถ้าเขาจะคิดไปแล้วนะครับหกสี่ ล่างแตกหกสามบนแตกหกห้านี่ครับที่แอดวิไลเขียนไว้ นะครับสรุปให้ตั้งแต่วันที่สาม หลังรัฐบาลประกาศผลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม นะครับสรุปเลย มื้อนี้คือกันนะครับแนวทาง ประกาศไปได้สองวันครับมื้อนี้วันที่สิบแปด เจสวนยางก็ส่งมาทันทีคือกัน หกห้าหกสาม เจสวนยางมีเฉพาะหกสี่น่าเสียดาย เฉียดบนเฉียดล่างอ่าล่างก็แต้มเดียว บนก็แต้มเดียวนะครับถ้าจะคิดเป็นแต้ม เพราะว่าเป็นหกสี่จะขาดแค่หกสาม กับหกห้า อ่า ก็คือเลขติดเพิ่นมันบ่มีสามกับห้า นี่ครับจะมีหกมีศูนย์ มีแปดมีสี่นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของหกสี่ นะครับเขาก็ติดตามกันต่อไป งวดนี้นะครับ มาเบิ่งเดี๋ยวแอดวิไลเขียนบดดใส่เวลาแป๊บเดียว นะครับ อ่ะแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ได้ แคปหน้าจอเบิ่งเป็นบรรทัดฐานเปรียบเทียบกัน นะครับเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็อยากให้แอดวิไลเอาของเก่ากับของใหม่มาเปรียบเทียบกัน อ่ะบ่ว่ากันนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางมาเบิ่งกัน เจสวนยาง ใส่เวลาประดุนครับเขียนแป๊บเดียว เจสวนยาง ฝนตกทั้งคืนนะครับ เอฟ ซี ฝนตกไม่หนัก ตกลำคาญนะครับ อ่าหนึ่งกันยายน นะครับแป๊บเดียว หกแปด อ่าเริ่มจากเลขวิ่งกัน อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลยก็ได้นะครับงวดนี้นะครับ วิ่ง ที่สวนยางได้เลขวิ่งมากนะครับที่ เก้ากับเจ็ด เก้ากับเจ็ดนะครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ อ่าเบิ่งให้ดี สูตรมัดรวมนะครับ บนล่าง อ่ะจับคู่กันเลยครับเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด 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 เก้า แล้วก็ เก้า เก้า สรุปแล้วเลขเบิ้ลมีสองคู่ นี่แปดชุดนะครับอ่ะนี่คือแนวทางของเจสวนยาง นะครับอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย นะครับสรุปแล้วมีแปดชุด นะครับอ่ะขอทวน วิ่งเจ็ดกับ วิ่งเก้ากับเจ็ดบนล่างนะครับจับคู่ครับมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด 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 เก้า เก้า เก้านะครับมีแนวทางเบิ่นถึงสองคู่เจ็ด เจ็ดกับเก้าเก้านะครับ อามาเบิ่งตัววงกลมกันเลยนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับนี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ เฉียดบนเฉียดล่างนะครับแต้มเดียว เจสวนยางวงกลมครับ วงกลมที่สองเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า นะครับ ถือว่าสรุปแล้วนะครับ แนวทางรัฐบาลประกาศผลได้สองวันนะครับเจสวนยางส่งสุดสรุปมาเลยนะครับสรุป ถือว่าสรุปนะครับคลิปเดียวจบ สรุปวันที่ครับมื้อนี้วันที่สิบแปดวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับ สรุปวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกแปด นะครับนี่คือมือสรุปแนวทาง ของ เจสวนยางนะครับอ่าเสาร์นี้จะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไป คลิปต่อไปจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน สองคู่ครับ สองเก้า เจ็ดเก้านะครับที่เหลือมักสอบสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ